ทุเรียนมาส่งเมียสั่งมาแสนเท่าไหร่นะ
สามเก้าพัน
อืมแสนสามหมื่นเก้าพันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันพันเท่าไหร่
แสนสามเลยนะ
สองพันสามพันเลยนะ อืมสองพันสี่สองพันสี่บวก มันสองพันห้าสองพันหกอ่ะลองเอามาดูสักลูกอ่ะมีลูกโอ้โหได้ตั้งหกลูกกันเนี่ย โห
ได้เยอะอยู่นะ
อืม
ถ้าสุกอะ
ลองเคาะดู เคาะดู ไม่ไม่ไม่ ไม่อ่ะนั้นมีนะ ลองอันนั้นอ่ะอันไม่เสร็จอยู่อ่ะ
เสียง เสียงแตกใช่ไหม
อันนั้นมีเสียงแตกอยู่เสียงปุ๊กปุ๊กอยู่
เสียง
มีสิทธิ์อันนึงอยู่ เอามาดู ตรงมือเราอ่ะตรงมือเราเอามาใส่เลย อ่ะขึ้นมา ผ่าดู อันนั้นอ่ะ อันนั้นอันสุดท้ายอ่ะ มันจะลูกใหญ่เขา อ่ะมีสิทธิ์เยอะ แล้วลองกินดู
ลูกยัง ตัดเหมือนเพิ่งตัดมาเนาะมันยังสดๆอยู่
ไม่ทุเรียนพวกนี้มันตัดมานี่กรีดกรีดดู อ่ะอ่ะอ่ะมันมีเสียงอยู่มีสิทธิ์ได้กินอยู่ลูกเนี้ยกับอีกลูกนึงอ่ะสามลูกอ่ะ สามลูกเนี้ยมีโอกาสอยู่เดี๋ยวลองสาม
สุก
น่ะเห็นไหมแป๊บนึง ฟังเสียงไง ดูนี่
โอ้ขายทุเรียนได้เลยเนี่ยฟังเสียงก็รู้
ฮะ อะไรนะ
ฟังเสียงก็รู้นี่ขายทุเรียนได้เลยเนี่ย
ได้ได้อยู่แต่ว่ามันแข็งหน่อยนึง
แพงหรอ
แข็ง
เอาไหมล่ะ
แล้วแต่เลยกินกรอบๆได้แต่ว่ามันแข็งเพราะว่าเสียงมันมันมันมีช่องว่างไงเห็นไหม ถ้าเนื้อมันสุกมันจะว่างเลยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเปิดดีดีๆ เห็นไหม
โอ้ยสุกอยู่
ก็สุกอยู่ก็เดินออกมาเดินออกมาปุ๊บจะให้ดูว่าทำไมถึงรู้เนี่ยมันมีช่องว่างเห็นไหม
มันก็ปุ๊ปุ๊ใช่ไหม
มันมีมันจะดังปุ๊บปุ๊บมันมีอากาศข้างในถ้าไหนมันมัน พอมันสุกทุเรียนมันน้ำหนักมันจะลงนะ
อืม
ตามที่รู้นะ
เออเราขายสิ
น้ำหนักมันจะลงพอน้ำหนักมันลงใช่ไหมมันก็จะเกิดช่องว่างเวลาตีมันจะเสียงปุ๊บปุ๊บ
อืม
ยิ่งเสียงปุ๊บปุ๊บเท่าไหร่ก็คือ
อืม
น้ำหนักมันลงไปเรื่อยทุเรียนอ่ะ
อืม
ขายตามน้ำหนักไม่ได้ บางทีนะ รับขายตามน้ำหนักทีก็ขาดทุนนะ
อืม
เรารับมาราคานี้น้ำหนักตอนอยู่จากสวนมันเยอะใช่ไหมล่ะพอจริงมันก็จะลงเรื่อยๆลงเรื่อย
เขามาเขาปล่อยออกเลยไงเขาปล่อยออกปล่อยออกเลยไง
ๆใช่ทุเรียนถ้าบ้านเรามาคือปล่อยออกปล่อยออกเลยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันหายถ้าเกิดเขาขายไม่ได้มันก็จะขาดทุน แต่เขาก็ต้องรับมาถูกกว่าไอ้นี่อยู่แล้ว เห็นไหม มันเหมือนมันเหมือนไอ้ มันเหมือนไอ้แตงโมแหละแตงโมก็ปุ๊กปุ๊กเหมือนกัน เออ อันแตงโมปุ๊กปุ๊กก็ไม่ดีเพราะว่าใจมันเป็นใจข้างใน
อืม
แต่มันก็จะสุก มันมีอีกสองลูกหรือเปล่าลูกนี้ไม่สุกเนี่ยมันมีอีกสองลูกหรือเปล่าที่สุกอะลองอันนี้ดู
อืม อืม
เอาเลยใช่ไหม
หาเลยเนาะ
เออเอาก็เอา
มีดก็คมคม
ชั้นล่างอะรกกว่าห้องเราอีก
ตรงไหน
เราเห็นห้องเขา
เปิดเข้าไปเหรอ
ชั้นสองอะ หมู่เขาบอกว่าไปเห็นรกกว่าห้องเราอยู่
เราก็ว่าเขาไม่เคยกวาดหน้าห้องเลย แต่ชั้นหนึ่งนะกวาดอยู่นะ ชั้นหนึ่งนะ กวาดอยู่
ชั้นล่างเขาอยู่กันห้าคนหรือหกคนเราก็ไม่รู้นะ
อืม แต่ชั้นสองนะไม่มีกวาดเลยแบบว่า
ดูดิ
น่าจะกวาดเขาไม่กวาดเลย
เราว่ามัน พอเหิมๆนะหอย
หืม
ว่ามันพอเหิม
แข็งมากเลยเปลือกแข็งมาก
อันนี้อะไรจันเหรอ
หืม
จันเหรอทุเรียนจันเหรอ
เออเพจนี้ก็ทุเรียนจันทร์
ไม่รู้นะนี่ทุเรียนที่ไหนไม่รู้ครับทดลองชิมดูทุเรียนถ้าเป็นใต้เป็นจันเป็นศรีสะเกษไม่เหมือนกันนะศรีสะเกษนี่หวานนะหวานมากเลยนะ
อืม
อืมทุเรียนภูเขาไฟนี่คือหวานหวานหวานจริงภูเขาไฟ
อืม
ไม่มีความมันเลยแต่ถ้าเป็นทุเรียนจันมันจะมันหวานนะครับหอม แต่ทุเรียนใต้นี่ก็จะอีกแบบหนึ่งตามที่ผมกินนะ
อืม
มันจะฉ่ำฉ่ำน้ำมันจะแฉะๆหน่อยแต่ว่ามันก็ ความหวานก็จะไม่เท่านะแต่ออกจะออกออกไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อะทุเรียนใต้น่ะแต่บางอันก็ดีนะทุเรียนใต้แล้วแต่ที่นะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไงแต่ความเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ศรีสะเกษนี่หวาน หวานความมันนี่น้อย แต่ทุเรียนจันทร์นี่หอมหวาน มัน แต่ว่าแต่ว่าเราชอบทุเรียนจันทร์นะ
อืม
ทุเรียนจันทร์อร่อย ศรีสะเกษนี่ก็ก็ก็ชอบอยู่แต่ว่ามันความอร่อยมันสู้ทุเรียนจันทร์ไม่ได้
อืม
จันทร์ระยองเนี่ยอร่อย โซนเนี่ยภาคภาคตะวันออก
อืม
แต่ว่าทุเรียนใต้เนี่ยถูกกว่าทุเรียนจันทร์นะ เรื่องรสชาติหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ นะแตกหมดแล้ว
สุกไหมเนี่ยมึง
มันดิบดิบมันดิบนึงนิดนึงหอยบอกว่ามันแข็งแข็งหอยจะเอาไหมเราก็ถามอยู่ มันเนื้อมันแข็งแข็งไงเห็นไหม
อืม
มันกินได้ถามว่ามันสุกไหมมันแก่แล้ว มันกินได้เนื้อมันแข็งแข็ง ไอ้ไอ้แก่ไอ้สุกอะมันสุกแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้สุกอะมันสุกแล้ว แต่ว่าแข็งแข็งอะมันไม่ได้เละไงถ้าเอาเนื้อเละๆต้องรอ ดูมันผ่าทุเรียนยังไงเนี่ย
หาทุเรียนไม่เป็น
เขาผ่าให้ยังดีกว่านี้
อืม หาทุเรียนไม่เป็น
ผ่าทุเรียนไม่เป็นลูกทุเรียนเลย
หาทุเรียนไม่เป็น เราจะไม่เป็นทุเรียน
เออ แข็งเลย กินไหมล่ะ
เห็นก็ผ่าแล้วเนาะไม่กินยังไงผ่าแล้วเนาะ
มึงชิมดู หวานมากเลย อ๋องั้นก็ไม่ต้องเอากินแค่นี้พอ
ไม่กินทีละลูกแล้วเนี่ย เอาอะไรมาใส่
กินแค่นี้พอ
เอาอะไรมาใส่
อืมไก่ฉีกเงี้ยเรียกว่าไก่ฉีก กินได้แล้วสุกแล้ว
หืม ที่เขาเอาไก่ฉีก
อืม หวานมาก
นี่
ชิมดู หวานไหม
หวานมัน
อืม
อืม ก็ไม่กินเลย
กลิ่นไม่ออก
ถ้าคนไม่ชอบกินเลยกิน กินอย่างนี้พอดี
กลิ่นไม่แรงแต่เนื้ออร่อยเออ
บางคนไม่ชอบอืม บางคนไม่ชอบกินทุเรียนอ่ะ
อืม มันกับข้าวเลยเนี่ย
กินเล่น
อืม กับข้าวก็ได้
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอยู่แข็งดี
ที่คนเขาชอบกินกรอบๆอ่ะ
อืม
เข้าอย่างพอดี
อืม กับข้าวเลย
อืม
ฮะปอกไม่เป็นหอย พังหมดแล้วเรียนอ่ะมันเนี่ยเนี่ยปอกให้
อืม
ปอกไม่เป็นนะ
ก็ภูมันยังไงอะเนี่ย
มานี่มาปอกให้พูยังไงมันก็ปอกได้เดี๋ยว มามามาเดี๋ยวปอกให้ดู ปอกทุเรียน
ก็แกะกินเลย
กินมาหมดแล้วทุเรียนอ่ะ บ้านก็ไปตั้งหน้าตั้งตากินแต่ทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษจากหนองบัวลำพู อะไรก็ตามกินมาหมดแล้ว มันไม่มีลูกนะเนี่ยไม่มีแกนนะเนี่ยเนี่ย โอ้ยมือไม่ถึงมือหอยอ่อน
อืม
มือหอยอ่อนหอยปอกไม่ได้หรอกมืออ่อน มือเธอมันอ่อนเข้าใจไหม
ไม่มีแรง
อืมมือไม่มีแรง อืม มือตัวเองไม่มีแรงมันจะไปปอกได้ยังไง ปอกไม่เป็นก็เป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหม มันได้น้อย อืม โอ้ย สุกแบบดิบๆอ่ะ
มันเท่านี้แหละมันมินิหมู
อืม
แล้วปอกหลายลูกแล้วมันได้เยอะอยู่มันดีกว่าไปสั่งเขาแพ็คแล้ว ที่เป็นแพ็คอะแพ็คละสองหมื่น
อันใหญ่
แพ็คละสองหมื่นสองสองหมื่นสี่อะสองแพ็คก็สี่หมื่นก็ สี่หมื่นก็ประมาณ
มันมินิก็มินิเกินในร่องอย่างนี้
มีมีเยอะ
เห็นไหม
ก็บ่มมันจะบ่มเป็นอาทิตย์เดียว
เห็นไหม มินิก็มินิเกินหอยไม่เข้าใจผ่า ก็ปอกไม่เป็นไงแรงไม่ถึงปาดมีดไม่ถึง
โอ้ย ก็เท่านี้แรงเท่ามีเท่านี้แรง
โอ้ยออกมาเลยก็ไม่รู้เนี่ย ทุเรียนหรือปอกบักมี่เนี่ยหอย ปอกทุเรียนแล้วปอกบักมี่เนี่ยดูดิ โอ้เห็นในด้วยเนี่ยไม่ใช่บักมี่บ้านเรานะ
อืม
มันได้เท่านี้แหละมันไอ้นี่
อืม
ก็ได้ มันก็อีกหลอดหนึ่งนะ เห็นไหม เซียนไหมล่ะ
อืม
บอกแล้วมันอยู่ในนี้อีกหลอดหนึ่ง ปอกไม่เป็นเธอปอกไม่เป็น ทุเรียนไม่เป็นนี่ปอกนี้ หมดแล้วปอกเสียของใช่ มันมีอีกลูกไหนดูดิ
ยังไม่สุกพอแล้วพอแล้ว
อ่ะอันนี้ได้
ยัง ไว้นั่นแหละ มันจะเท่าเนี่ยยัง
มันเท่านี้แหละ
กินเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วบ๊ายบายเท่านี้แหละ